มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดพิธีประสาทปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายในงานแน่นอนว่าต้องมีรอยยิ้มและความยินดีของเพื่อนๆและญาติพี่น้องของบัณฑิตแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถามความรู้สึกของบัณฑิตในปีนี้นั้น ไปดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนค่ะ งานแบบนี้ต้องมีการบูมของรุ่นน้องที่บูมให้กับรุ่นพี่อย่างแน่นอน แต่ว่าจะสนุกและมันขนาดไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับงานรับปริญญาแบบนี้ถ้าไม่ได้พูดคุยกับพี่ๆบัณฑิตก็ถือว่าไม่ได้มางานรับปริญญาค่ะ เอาเป็นว่าเราไปถามความรู้สึกของพี่ๆบัณฑิตในปีนี้กันนิดนึงค่ะ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงและมีอะไรฝากถึงมหาวิทยาลัยและรุ่นน้องกันบ้าง
ศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ที่กว่าจะจบมาได้นะคะ ก็ ภูมิใจค่ะ
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจอะค่ะ เพราะว่าเราเรียนจบแล้วมีความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็ขอให้รุ่นน้องทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ จะได้จบไวๆแล้วก็มีงานทำดีๆกันทุกคนค่ะ
ดีใจอะค่ะ อุตส่าห์เรียนมาตั้งสี่ปี ในที่สุดก็ทำให้แบบว่าพ่อแม่ได้ภูมิใจได้แล้วในวันนี้ ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองเหมือนกันที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนได้จนขนาดนี้อะค่ะ ก็อยากฝากรุ่นน้องนะคะ คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนให้จบ เมื่อมาถึงวันนี้วันที่เราได้ยืนอยู่ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าเออเราภูมิใจมากกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปค่ะ
เอ่อรู้สึกวันนี้ดีใจมากที่ได้จบของเพื่อน <laughs> เอ่อ在这里学习很有趣，很好。
รู้สึกดีใจค่ะที่มาถึงวันนี้สักทีค่ะ ตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามให้ทำให้ดีที่สุดเพื่อจะได้มารับปริญญาวันนี้ค่ะ ก็อยากให้ตั้งใจเรียนกันนะคะ เพราะว่าเราจะมีความสุขมากค่ะ ที่เราจะได้มารับบัณฑิตในวันนี้ค่ะ
ก็ ยินดีและดีใจนะที่ได้จบ สี่ ปีครับก็อยากให้น้องตั้งใจเรียนกันทุกคน
จากคณะวิศวะครับก็ยินดีนะครับที่เรียนมาตั้งสี่ปีกว่าจะสำเร็จการศึกษานะครับแล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับรุ่นน้องนะครับคณะวิศวกรรมนะครับก็คือมันเรียนก็คือมันต้องใช้ชีวิตเกี่ยวกับเพื่อนแล้วก็การดูแลตัวเองก็คือถ้ายับยั้งตัวเองได้ก็คือสามารถจบได้ครับ
ได้มาใส่ชุดนี้จริงๆแล้วก็ รู้สึกภูมิใจมากสมกับที่เรา เรียนหนักมาตั้งสี่ปีอะค่ะ
ค่ะ ก็มีตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจประทับใจค่ะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะแต่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีบุคลากรแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการเรียนการสอนนะคะที่มีคุณภาพก็อยากฝากว่าให้น้องๆตั้งใจเรียนกันเนาะแล้วก็ใช้เวลาในมหาวิทยาลัยให้คุ้มค่าที่สุดอะค่ะเพราะว่าพอจบไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาใช้ใช้ชีวิตอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วอะค่ะ
ที่นี่ให้หลายอย่างให้ประสบการณ์ความรู้แล้วก็ เพื่อนเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยอะค่ะอยากให้เรา ค่ะอยากให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ ให้มีวันนี้ให้ได้อะค่ะ
ก็ที่นี่อบอุ่นมากค่ะทั้งสถานที่แล้วก็เพื่อนฝูงได้รู้จักอะไรมากมายเลยค่ะก็อยากให้ตั้งใจเรียนค่ะวันนี้ไม่ได้ไม่ยากถ้าเราตั้งใจค่ะ
ดีใจค่ะพ่อแม่ก็คงดีใจด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรียนมาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะดีใจค่ะทำวันเป็นวันที่สำคัญที่สุดของเราเหมือนกันเพราะพ่อแม่ก็ส่งเรามาก็อยากให้เราประสบความสำเร็จวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ
รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ค่ะก็คือ มหาลัยคุณตั้งใจเลือกที่จะเลือกมหาลัยนี้แล้วนะคะก็สมควรที่จะแบบตั้งใจเรียนต่อไป
ที่นี่เป็นมหาลัยที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็สามารถสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปสู่สังคมค่ะ ก็ให้ตั้งใจเรียนกันนะคะ
รู้สึกดีใจมากครับที่จบ จบจากสถาบันนี้นะครับเพราะว่าสถาบันนี้เหมือนกับเรือพ่อชำนะครับที่พ่อกล้าได้เลขเก้าหนึ่งให้ไปเติบโตใน การป่าไม้หรือว่าในป่าที่โตขึ้นนะครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นเป็นวันที่แบบทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะพูดถึงมหาวิทยาลัยนะครับก็ให้สิ่งดีๆหลายอย่างกับผมมากเลยนะครับมหาลัยนี่ก็เป็น จุดสำคัญจุดหนึ่งของชีวิตนะครับที่เราต้องผ่านไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะครับ
และตอนนี้ได้เวลาสำคัญของบัณฑิตที่จะเดินเข้าสู่การรับปริญญาบัตรกันแล้วเห็นแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นแทนเลยทีเดียวค่ะ นับว่างานรับปริญญาเป็นงานที่สำคัญอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิตเป็นนักศึกษายังไงก็ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่จากรั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนนะคะ